ฮะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า โอ้โห Toyota Vios ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า G Good ตัวท็อปสุด ท่อเจ๊อีกใบหนึ่ง โอ้โห งามหยดย้อยนะครับชวแพ้เพื่อนๆ หนีฝน โอ้โห ดูเม็ดฝนขึ้นมาขนาดนี้ก็เลยทีเดียวเชียว
ตกกรรมเมื่อกี้เลยครับพี่พีเข้าลมแทบไม่ทัน
โอ้โห เมื่อกี้กำลัง กำลังถ่ายรูปกันดีๆเลยเนาะ อยู่หลังเต็นท์ฝนตก
ครับผม
มาหลบฝนกันอีกนะฮะ
ครับพี่พี
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะน้องเอ็กซ์
ถนนเรียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีไอพีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
สุดยอดเลยนะฮะวันนี้เราอยู่หลังเต็นท์พีพีนะ
ครับผม ใช่
วันนี้เพื่อนๆ เรามี Toyota Vios นะฮะปีสองพันเจ็ด
ครับผม
Auto นะครับ หนึ่งจุดห้า G Good ด้วยน้องเอ็กซ์
ใช่
สวยๆ ก็เลยทีเดียวเชียวนะครับผม ตัวท็อปสุดนะ พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะฮะ แล้วก็หูกระจกมีไฟด้วย เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะฮะ แหมวันนี้มารีวิวใต้ต้นไม้กันเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ขอโทษทีจริงๆนะฮะ รถเรานี่มีอีกเยอะแยะมากมายนะ
ครับผม
ตรงนี้เราทำโซนใหม่เพิ่มนะ เกือบ ยี่สิบคันนะฮะ
ใช่
แล้วก็มีรถอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้รถนะ ก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้นะครับผม
เลือกซื้อได้ครับผม
อ่ะ มาดูกันต่อครับผม นี่ฮะ Toyota Vios คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สีไม่มีริ้วรอย แต่อย่างใดเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ฮะ หนึ่งจุดห้า G Good
ใช่
ตัวท็อปก็เลยทีเดียวเชียว สีเงางามนะครับ แล้วก็มีท่อ เจ เอส อีกใบหนึ่ง เสียงนุ่มมากเพื่อนๆ
เสียงใช่
ดุ๋ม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 เสียงนี่ดุ๋มดุ๋มเลยนะฮะ ล้อแม็กเป็น สิบห้า นิ้ว อาร์ พี เอฟ วัน นะครับผม
ใช่
นี่ฮะ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อด้วยเห็นไหมครับผม มาดูด้านข้างกัน คันนี้ก็ถือว่าจัดทรงมาสวยนะ โหลดมาพองามเพื่อนๆ ถือว่าคุ้มกันอย่างมากๆนะครับ ซื้อไปต้องทำอะไรแล้วฮะ
ถูกต้อง
แต่งตัวหล่ออย่างเดียว รถหล่อมารออยู่แล้วนะฮะ
ต้อง
ดูซะก่อนเพื่อนๆ โอ้โห เห็นไหมฮะ แม่ สวยจริงๆเลยนะ มาดูภายในหน่อย นี่ฮะ ตัวท็อปนะฮะ หูกระจก มีไฟ ขอดูภายในหนะครับผมพ่อบ้านตึงฮะ วันนี้น้องหลังพระนครหยุดนะครับผมไปถ่ายละครนะฮะ แผงประตูสวยสะอาดนะ นี่ฮะ สวิตช์กระจกแผงประตูยังสวยสะอาดนะ ขอฟังเสียงหน่อยครับพ่อบ้าน แม่สวยนะเลยคันนี้
สวยไหมพี่ โดนใจวัยรุ่นแน่นอน
รถ ติดถึงนี่
ครับผม
นี่สตาร์ระดับปะเนี่ย นึกว่าไฮบริด
ไฮบริดไฮบริด
เบาะหนังดำสวยสะอาดนะครับเป็นดำด้ายแดงด้วยนะฮะ
ตาแดงครับผม
สวยมากๆนะ แล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม แม่สวยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวดูฉากนี้นะครับ จะได้สว่างขึ้นมานิดนึง เนี่ยผมแม่ถ้าฉากนี้ถ้าไม่ได้ซูมนะ ก็จะเห็นชัดมากๆนะความสะอาดสะอ้านเป็นยังไงนะครับผม มืดแล้วนะฮะ เมื่อกี้หนีฝนมานะเพื่อนๆนะ อย่าโกรธกันนะฮะ มืดไปสักนิดนึงนะ อ่ามาดูพร้อมกัน พวงมาลัยเป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับผม แล้วก็ multifunction ด้วยนะครับผม
ครับผม
สามารถปรับที่พวงมาลัยได้นะครับ นี่ฮะ
แบ็คคู่ครับผม
วิ่งไม่เยอะครับ ประมาณแสนหก
เบา
เศษๆนะ ที่ที่ที่กระพริบนี่คือไม่ใช่วัดเกตนะฮะ น้ำมันจะหมดฮะ
ๆครับผม
เดี๋ยวไปเติมให้นะ ไม่ใช่สิเรามีโปร
ออกจากพีพีไปถูกต้อง
น้ำมันเต็มถัง
ถูกต้องทุกคันครับผม
สุดยอดฮะ คอนโซลก็ยังสวยสะอาด หัวเกียร์นี่เป็นไทเทด้วยนะ
ต่อ
เดี๋ยวดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับคอนโซลคอนโซลก็ยังสะอาดอยู่นะครับดูฉากนี้ซะก่อนเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ครับที่วางแก้วน้ำนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นตัวแอร์แบ็กด้วยนะครับผม
ต้อง ครับผม
คอนโซลก็สวยนะ
ใช่
ชวบแฮปเห็นไหมฮะ แฟบ เห็นตั้งๆแต่เมื่อกี้เราจะทำอะไรฮะ
ใช่แล้วก็หัวเกียร์เดิมยังอยู่นะยังเก็บ
อ๋อจะบอกว่าจะเปิดเก๊ะให้ดู
ต้อง
มีหัวเกียร์เดิมให้ด้วยนะครับเก๊ะเก็บของได้ด้วยนะ
ใช่ ครับผม
โอเคครับผมเบาะหน้าสวยสะอาดทุกตัวขอดูสองแถวหน่อยโอเคเปิดเองนักเลงพอฮะ แผงประตูหลังก็สวยนะ
ครับพี่พี
มืดละนะครับแต่ยังเห็นอยู่นะ
ใช่
เอาเป็นว่าเดิมเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวขอดูฉากนี้อีกทีก่อนแหม มันมืดเร็วจังนะนี่ฮะนี่น้ำฝนนะไม่ใช่อะไรเพื่อนนี่น้ำฝนเมื่อกี้นะ
เราไม่ใช่นะ ครับผม
ดำด้ายแดงเพื่อนๆสวยสะอาด
ใช่
นี่พนักแขนนะครับ
ต้อง
ใส่ไมโครเวฟได้
แฮ่แฮ่ไม่ใช่ผมที่วางแก้วน้ำครับพี่
ตลกไหมเนี่ย
ครับผม
ได้อยู่นะนี่ฮะแผง
ครับ
ลำโพงหลังก็สวย
ใช่
สวยสะอาดอะจริงๆนะฮะเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้
ต้องครับผม
นี่ขนาดใส่ท่อ เจ เอส นะ ยังเงียบขนาดนี้เลยโอ้โหเพื่อน ขอดูห้องเครื่องหน่อยจ้ะที่รัก ภาษีหกเจ็ดนะใช้กันยาวๆห้องเครื่องสวยสะอาดเพื่อนๆชวบแฮปชวบแฮปนี่ฮะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะฝาเครื่องยังสวยสะอาดนะครับ นะครับอันนี้ไม่ได้ซูมนะเพราะว่า มันมืดแล้วนะฮะ
ใช่
แบตเตอรี่ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยใช่ไหมพ่อบ้านถึง
ต้องครับ
เห็นว่าไฟมันอ่อนนิดนึงมาแจ้งพี่ ทำไงดีเปลี่ยนอะไรไหม
ชแวบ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 
สาม เค แบตเตอรี่
ครับผมใหม่เต็มกล่อง
แรงดีไม่มีย้วยนะครับ ต้องมีแจกทองมีอะไรด้วยมั้ย
<laughs> ไม่ได้ครับผม
โอเคนี่ฮะแบตเตอรี่เนี่ยไม่ทันของนะเพื่อนๆนะแจกไปเลยนะครับผมจัดไปครับพ่อบ้านตึงเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมายนโฉมกันหน่อย
ใช่ แล้วก็นี่ครับพี่พี
สกิลอีกแล้ว
คันนี้ชแวบแฮป
ว่าไงจ๊ะ
ประกัน
แวบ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 สองบวกด้วย
สองพันห้าถูกต้อง
โอเคนะ
หมดเดือนสี่เลยครับผม
ขอโทษทีในเอกสารบางอย่างมาให้ดูชัดไม่ได้นะครับมันเป็น พี ดีพี
ใช่
เอ มันเป็นกฎหมายนะเพื่อนๆนะแต่ว่ามาขอดูหลังไมค์ได้นะครับ
ใช่
สตาร์ทแล้วน้องเอ็กซ์โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าไฮบริด
ครับผม
ชัดๆนี่ฮะมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋าโอ้โห Toyota Vios ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า จี Good ตัวท็อปสุด ท่อเจ๊อีกใบหนึ่ง โอ้โหงามหยดย้อยนะครับ สวยแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น
ครับผม
เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์เอาหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับพี่
หายใจหมดเลย
ครับผม
วันนี้เราอยู่หลังเต็นท์นะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าทะเลรถก็ว่าได้
มาเยอะมากๆครับผมช่วงนี้
เยอะแยะไปหมดนะครับคันนี้เท่าไหร่ดี
จะจับไปเบาๆเช่นเคยพี่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทพอครับผม
ตุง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 หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับออกรถ
จบทุกเรื่องพี่
ผ่อนสบายๆฮะน้องเอ็ก
เดือนละสี่พันครับผมชิวๆ
ใสๆเลย
ครับผม
นะครับผมไม่แพงเลยนะฮะราคากลางคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
มีตั้งแต่แสนหกจนถึงสองแสนเลยครับพี่ถ้าเป็นตัว G นะพี่ที่ผมซื้อมา
ตัวท็อปเนาะตัวท็อปสุดเลยนะฮะผม
ก็ ครับผม
คันนี้ราคาแค่แสนหกห้าออกรถหนึ่งพัน
ใช่ ก็
มาจับมาจองกันได้นะครับนะครับ
ราคาโดนใจใช่เลย
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันมากเลยช่วงนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้เรานะครับจะได้มีกำลังใจมาผลิตรถดีๆนะครับสวยๆมาฝาก
ครับผม ถูกต้อง ใช่
เอฟ ซี กันนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อน
ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผม